สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะสิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สำหรับใบแรกนะคะ อัศวินเหรียญก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเดินทางนะคะ ใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ เป็นช่วงกอบโกยเงิน กอบโกยความสำเร็จของคุณเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเซลล์ เป็นพนักงานขาย เป็นนายหน้านะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วงนี้ก็จะค้าขายดีมีกำไรนะคะ ยิ่งถ้าเป็นการเดินทางเพื่อไปติดต่องานเจรจางานไปดีลงานในที่ต่างที่ต่างถิ่นนะก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากยานพาหนะนะโชคลาภจากรถที่คุณใช้อยู่ก็ได้นะคะนะโดดเด่นมากๆ จะมีนะความโชคดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไพ่10ถ้วยนะคะ จะมีครอบครัวนะที่คอยเป็นกำลังใจคอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณก็ได้นะคะ จากครอบครัวที่อาจจะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะก็จะเปลี่ยนเป็นรักใคร่กลมเกลียวกันดี มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ หากใครที่มีปัญหากับคนในครอบครัวเนี่ยก็อาจจะถึงคราวที่ต้องปรับความเข้าใจกันแล้ว อาจจะต้องลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้างนะคะ รักษาความสัมพันธ์กันไว้นะก็จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ Queen of Wands ก็จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การทำงานนะคะ ชีวิตหน้าที่การทำงานจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มีความก้าวหน้า มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีความคิดอยากจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายงานก็ได้นะแต่เป็นการเปลี่ยนที่ส่งผลดีนำมาซึ่งโอกาสดีๆ แล้วก็ความสำเร็จนะคะ มีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้น รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเรา อาจจะเป็นเรื่องของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาก็ได้นะ ซึ่งเราขอให้น้อมรับด้วยความยินดี อาจจะนำเทคนิคพิเศษคำสอนต่างๆนั้นมาปรับใช้กับการทำงาน ก็จะทำให้คุณมีผลงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ 1ไม้เท้า มีดวงของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ มีสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งท้าทายที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ความท้าทายนั้นมันก็มาพร้อมกับโอกาสที่ดีเสมอ จงเปิดรับในทุกๆโอกาสที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าเราเห็นว่าเราสามารถทำได้ก็ต้องรับไว้นะ อย่าปฏิเสธนะคะ เราก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถ โอกาสนั้นสิ่งใหม่ๆนั้น มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการได้จบจากสิ่งเดิมๆ แล้วก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ เหมือนโชคชะตากำลังจะทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี แล้วก็นำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ ได้เจอสิ่งที่ดี เจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่คู่ควรกับคุณด้วย ออกมา2ใบนะคะ ไพ่4เหรียญนะคะ ก็ขอให้คุณวางแผนการเงินให้ดีนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอให้รู้จักการเก็บออม หรือไม่อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณก็ได้นะคะ ซึ่งการออมการลงทุนเนี่ยมันก็มีหลากหลายแบบนะ ก็เลือกเอาเท่าที่คิดว่าเหมาะสมกับเรา แต่อย่าไปลงทุนในสิ่งที่มันดูเสี่ยงเกินไปนะคะนะก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดี ถ้าเรานะรู้จักเก็บออมเงิน มีวินัยในการใช้จ่ายเงินตั้งแต่วันนี้นะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณในอนาคตไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนนะ ก็จะมีเงินใช้จ่ายนะคล่องมือตลอดไปเลยนะคะ ไพ่5ดาบ อาจจะต้องระวังเรื่องของสติหรือบางทีเราอาจจะแบบโกรธโมโหหงุดหงิดง่ายนะคะ อารมณ์นี่ค่อนข้างสวิง คือถ้าเราสติหลุดเมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้เราทำสิ่งไม่ดีออกไปก็ได้นะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อะไรที่มันทำให้เราหงุดหงิดใจ นะ เรื่องไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้ามันเหนือการควบคุมก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะ จะไปคิดจะไปโกรธไปหงุดหงิดมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ นะ ก็ต้องพยายาม เรียกสติ ถ้าเราสามารถควบคุมสติอารมณ์ของเราได้ ชีวิตมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอีกเยอะเลยนะคะ ไพ่สองดาบ ในขณะที่เรากำลังโกรธกำลังโมโหเนี่ยเราอย่าเผลอตัดสินใจอะไรในตอนนั้นนะคะ เพราะมันจะทำให้เราขาดความรอบคอบนะถ้าตัดสินใจทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้นะก็ขอให้ มีสติในทุกๆการกระทำแล้วก็การตัดสินใจในสิ่งต่างๆ ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ขอให้ยึดหลักความถูกต้อง เชื่อเลยว่าการตัดสินใจหรือการเลือกบางสิ่งบางอย่างนั้น มันจะส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โอกาสนะคะในการคว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาหาคุณแล้วนะคะเนี่ยโอกาสในเรื่องของงานที่ดี แล้วก็โอกาสในการหาเงินที่ดีนะมาควบคู่กันเลยนะคะ โอกาสใหม่มักจะดีกว่าสิ่งที่จบไปเสมอนะดีกว่าสิ่งเดิมๆเสมอนะคะ ดังนั้นนะเปิดรับนะคะทุกๆโอกาสดีๆ ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา แต่ถ้าใครนะบอกว่าไม่เคยได้รับโอกาสที่ดีจากใครเลยนะคะนะรอคอยโอกาสอยู่ ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจในโชคชะตา เรายังคงต้องขยันหมั่นเพียรต่อไป มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็หมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถอยู่เสมอนะเชื่อเลยว่าก็จะมีโอกาสที่ดีหยิบยื่นเข้ามาหาเราแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ เราก็ต้องแสวงหาโอกาสนั้นด้วยตัวของเราด้วยนะคะ ก็ด้วยการลงมือทำเยอะๆนะปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ก็จะนำพาคุณไปเจอโอกาสที่ดีได้ King of Swords นะคะ การที่คุณ ชัดเจนกับสิ่งที่ทำทำอะไรทำจริงไม่เหยาะแหยะไม่โลเล มันจะส่งผลดีมากๆนะคะ ถ้าเราเลือกทำในบางสิ่งบางอย่างแล้ว เราก็อย่ากังวล แล้วก็อย่าไปเสียดายกับสิ่งที่เราไม่ได้เลือกนะคะ ไม่ฉะนั้นมันอาจจะสร้างความโลเลใจได้ ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งที่เรา วางแผนให้เต็มที่สุดความสามารถนะคะ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะไพ่สตาร์นะสดใสมากๆเนี่ยสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณก็มีเกณฑ์นะที่จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ เพียงแต่ว่าอยากได้อะไร อยากสำเร็จอะไรขอให้ลงมือทำอย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ฝันหรือจินตนาการอย่างเดียว เพราะว่าความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะโชคชะตาเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างมันดู support มันดูลงตัวไปซะหมด ก็อยู่ที่คุณจะสรรสร้างจะลงมือทำนะคะ ก็ขอให้เร่งขยันนะเร่งกอบโกยให้มากๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เงินทองนะก้อนใหญ่ก้อนโตก็จะเป็นของคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นนะดวงการงานดูสดใสมีความมั่นคง ใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ จะได้เจองานที่มันมีความมั่นคงขึ้นได้ใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ อาจจะเป็นงานที่มันท้าทาย คุณไม่เคยทำมาก่อน ก็อย่าได้กลัว อย่าได้กังวล เพราะนั่นแหละมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ มีเงินมีรายได้เข้ามามากมาย แล้วก็ดวงการเงินช่วงนี้พุ่งแรงดีมากๆ จะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ หยิบจับอะไรช่วงนี้นะก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด ใครที่มีปัญหาการเงินในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สินนะคะ ที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักที ก็ถึงคราวที่คุณสามารถเคลียร์จบได้นะ สามารถที่จะหาเงินนะมีรายได้เข้ามาชำระหนี้นะได้ตรงตามเวลา แต่เราก็ต้องมีวินัยในการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ แล้วก็วางแผนการเงินให้ดี อย่าไปเป็นหนี้กับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะ หรือพวกค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆ เราก็ต้องตัดทิ้งเอาไปบ้างนะคะนะก็พยายามยับยั้งกิเลสความอยากได้อยากมี ความอยากได้ทุกคนมันมีด้วยกันหมดนะคะ เพียงแต่ว่าใครจะสามารถยับยั้งชั่งใจได้มากกว่านะถ้าเรามีสติในการใช้จ่ายเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น แล้วก็มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ปิดท้ายนะด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Fulfillment ก็ขอแนะนำให้ชาวราศีธนูมันเติมเต็มความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ ความรู้มันไม่หนีหายไปไหน มันก็ติดตัวเราไปตลอดนั่นแหละ แล้วก็ความรู้ความสามารถนั้น มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้นะคะ เราอาจจะมีต้นทุนชีวิตไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเขา อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นทำมากกว่าเขา ก็อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตา ความขยันหมั่นเพียร การศึกษาหาความรู้นั่นแหละ ที่มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้นะคะ หรือถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะก็ขอให้ตั้งใจเรียน อย่าทิ้งการเรียนโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะการศึกษานั้นจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้บางคนอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหนื่อย2เท่าเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้นั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะ ก็ขอให้คุณมันพัฒนาความรู้ความสามารถอยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะเรียนจบแล้ว แต่การเรียนรู้นั้นมันก็ไม่มีทางสิ้นสุดนะคะ เราอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มในทักษะใหม่ๆก็ได้นะคะเรียนทางด้านเทคโนโลยี IT ด้านสื่อออนไลน์เนี่ยยิ่งช่วงนี้สื่อออนไลน์ก็กำลังจะ รุ่งเรืองเลยนะคะเราก็ต้องมีความรู้เอาไว้บ้างนะความรู้นั้นมันก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะทำให้เราได้เจอลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นเจอลู่ทางในการหาเงิน ในช่องทางใหม่ๆด้วยนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะสิ่งสำคัญที่ช่วยผลักดันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวโดยเฉพาะสังคมที่คุณอยู่ครอบครัวของคุณเพื่อนฝูงก็ได้นะคะเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ต้องอยู่ในสังคมที่แวดล้อมไปด้วยคนดีๆสิ่งดีๆแต่ถ้าเราอยู่ท่ามกลางสังคมที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะนำพาเราไปสู่เส้นทางชีวิตที่เลวร้ายไปสู่เส้นทางชีวิตที่มันจะส่งผลเสียกับเราก็ได้นะคะนะดังนั้นเราก็ต้องอยู่กับคนดีๆอยู่กับคนที่คิดบวกนะที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ